สามเรื่องที่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการจราจร วันนี้ครูฝึกพี่น้ำตาลจะพาไปดูกันค่ะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนั้นไม่สามารถใช้ได้กับทุกแยกนะคะ โดยแยกที่จะสามารถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้นั้น จะต้องมีป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าหากไม่มีสัญลักษณ์ใดๆบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ หากเราเลี้ยวไปก็ผิดกฎจราจรทันทีค่ะ และถึงแม้ว่ามีป้ายให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไปได้ แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ให้คนเดินข้ามทางม้าลายไปก่อน หรือให้รถที่มาจากทางขวาไปก่อนนะคะ หากเรานะคะเลี้ยวไปโดยที่ไม่ได้มีป้ายกำกับบอกเอาไว้จะมีโทษปรับทันทีค่ะ ห้าร้อย บาทตามกฎจราจรเลยนะคะ สอง ไม่ให้สัญญาณไฟในขณะที่เปลี่ยนเลน เรื่องนี้ผู้ขับหลายคนรู้นะคะ แต่ว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามเพราะคิดว่าไม่สำคัญ แต่ที่จริงแล้วมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวในขณะที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ย เป็นการบ่งบอกให้รถคันด้านหลังที่ขับตามเรามาได้ทราบว่ารถของเราจะเปลี่ยนไปเลนซ้าย เลนขวานะคะ เพื่อความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ กฎหมายกำหนดไว้ด้วยค่ะว่า ถ้าเราไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวในขณะที่เปลี่ยนเลนมีโทษปรับ ห้าร้อย บาท อย่าลืมปฏิบัติตามกฎกันนะคะ สาม ขับรถแซงในเส้นทึบ หลายคนนะคะมีความเข้าใจว่าเราสามารถขับรถแซงรถคันข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อถนนว่าง แต่อันที่จริงแล้วมีกฎหมายบังคับ อย่างชัดเจนเลยนะคะ โดยจะมีเส้นประตามเลนที่กำหนดไว้แบบนี้ค่ะ โดยผู้ขับนะคะสามารถสังเกตได้จากเส้นประที่อยู่ที่เลนถนนนะคะ หากเป็นเส้นประแบบนี้ แปลว่าเราสามารถแซงได้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเราหรือเลนสวนนะคะ แต่ว่าถ้าฝั่งของเรานะคะ เป็นเส้นทึบแบบเส้นนี้ค่ะ แปลว่าฝั่งของเราไม่สามารถแซงได้นะคะ แต่เลนสวนสามารถแซงได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเส้นทึบทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเราหรือเลนสวนไม่สามารถแซงได้ทั้งสองเลยนะคะ และนี่คือเรื่องที่มักเข้าใจผิดถูกละเลยและไม่ปฏิบัติตาม น้ำตาลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะทำความเข้าใจให้กับทุกๆคน คนดูในช่องนี้มากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตาม น้ำตาลรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้ำตาลครูฝึกขับขี่ปลอดภัยต้องขอตัวลาไปก่อน ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทาง ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการขับขี่ปลอดภัย Honda MASUK ขอบพระคุณค่ะ